สวัสดีครับ โอ้โหตายแล้ว สุดลูกหูลูกตามากเลยนะ สวัสดีจ้า โอ้โห นี่ยาวไปถึงไหนฮะเนี่ย ถึงนู้นเลยเหรอข้างบนมีไหมจ้าข้างบน นะฮะรู้สึกว่าทุกทีมันจะเต็มเต็มตรงนี้ปีนี้รู้สึกว่าเมื่อกี้ยังถามทาง Super Sport ว่าวันนี้คนปีนี้คนหายไปไหนหมดสรุปว่าอยู่รอบๆตรงนั้นหมดเลยนะฮะ ตรงนี้คือผู้ที่ร่วมกิจกรรมถูกต้องไหมฮะ ใครมาจากแฉแต่เช้าบ้างครับ โอ้โหมีนะฮะอ๋อ อย่างแรกเลยนะครับขอสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนเลยกันนะฮะสวัสดีครับ ครับขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมถึงบรรดาเหล่าแฟนคลับของ เอ เอฟ หก ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่าน ผู้มีเกียรติเข้าสู่งาน Super Sport นะครับ thirteen Anniversary นะครับก้าวสู่ปีที่ สิบสาม ของ Super Sport นะฮะอย่างยิ่งใหญ่จริงนะร้าน Super Sport ที่ใหญ่ที่สุดเราสามารถบอกได้เลยครับเป็นร้านกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะฮะตอนนี้แล้วก็เรามาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสาม ปี Super Sport พร้อมๆกันว่าเรายืนอยู่บนเวทีตรงนี้ปีนี้ปีที่สี่หรือยังฮะปีที่สี่แล้วนะฮะปีที่สี่แล้วปีนี้ปีที่สี่แล้วก็เข้าสู่ปีที่สิบสามของ Super Sport ไปแล้วนะปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ปีนี้มันไกลกันเกินเนาะ มันไกลกันจังเลยอะ เนาะ ได้ยินกันเปล่า ด้านบนได้ยินเปล่า โอ้โหไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกมากเลยฮะ ต้องเปลี่ยนระบบเป็น จี เอส เอ็ม นะฮะ นะฮะ เอาละฮะแน่นอนนะครับว่าปีนี้ร้าน Super Sport เข้าสู่ปีที่สิบสามตรงนี้เรามาร่วมกิจกรรมพร้อมๆกันใช่ไหมจ๊ะเอาเครื่องกีฬาเก่ามากันเปล่าจ๊ะ และแน่นอนนะครับว่าปีนี้คุณทุกๆคนที่เป็นเหล่าสาวกหรือแฟนคลับของ เอ เอฟ นะครับเราจะมาร่วมฉลองปีที่สิบสามด้วยกันคือการทำบุญมอบอุปกรณ์กีฬาต่างๆเนี่ยที่จำเป็นแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนเราเรียกได้ว่ายังมีอีกหลายๆโรงเรียนจริงๆครับที่ขาดแคลนอุปกรณ์กีฬาวันนี้เตรียมกันมาแล้วใช่ไหมฮะเตรียมมามากันตั้งแต่กี่โมงอะจ๊ะ จะมาทำไมเก้าโมงที่นั่งก็มีอยู่แล้ว ตรงนี้จองที่นั่งไว้แล้วถูกต้องไหม ตรงนี้ไม่ต้องเก้าโมงตรงนู้นก็คงจะหนักกันอยู่นะฮะแล้วมาถึงวันนี้ Super Sport ก็เลยจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสาม ปีนะครับโดยเอาใจแฟนคลับ เอ เอฟ หก ทุกท่านเลยครับและเรื่องอุปกรณ์กีฬานั้นเรียกว่าถ้าอยู่จังหวัดไหน แล้วคุณคิดถึงกีฬาอยากจะเล่นกีฬาไปที่ร้าน Super Sport กันได้เลยเรามีทุกสิ่งครบทุกอย่างเกี่ยวกับกีฬาจริงๆครับและอย่างที่บอกไปว่าโปรโมชั่นนั้นมีมากมายจริงๆฉลอง สิบสาม ปีทั้งทีนะฮะ Super Sport ไม่ได้จัดงานวันนี้เฉยๆนะฮะยังมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้แก่คุณมากมายเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเซ็นทรัลเครดิตการ์ดครับตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะฮะเรียกได้ว่าอันนี้คุณฟังดีๆเลยครับคุณ สามพัน บาทขึ้นไปคุณสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม เดือนสมมติจะไปซื้อรองเท้ากีฬาสักคู่นึงเนี่ยโอ้โหตายแล้ว สามพัน บาทคุณมีสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม เดือนนะครับเรียกว่าซื้อไปออกกำลังออกกำลังกายแข็งแรงกันก่อนแล้วก็ค่อยมาผ่อนแบบเบาๆที่หลังนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเรียกได้ว่าพูดไม่หมดเลยทีเดียวติดตามกันดีๆนะฮะสอบถามในร้าน Super Sport กันได้เลย ข้างนอกอยากเจอ เอ เอฟ ยังจ๊ะ ไม่ให้เจออ่ะ เดี๋ยวให้เจอได้ไหม ได้ เบาๆฮะคนก็ซื้อของมันอยู่เยอะๆนะฮะอย่ากรี๊ดเสียงดังเดี๋ยวเวลาออกมาแล้วค่อยกรี๊ดนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ กินข้าวกินปลากันหรือยังจ๊ะ ให้เลี้ยงข้าวไหม เอาร้านอะไรดีเอาร้านอะไรดี เออนั่นแหละนะครับเอาละนะครับพูดคนเดียวมาเยอะแล้วนะครับอยากให้แฟนคลับได้พูดกันมาว่าถามจริงๆวันนี้อยากเห็นใครในแฟชั่นโชว์กันบ้าง ไม่ต้องเดินออกไปเลยได้ไหมฮะ ให้เดินไปตรงไหนอยากให้เดินไปตรงไหนอ่ะ ไม่ถึงนะจ๊ะไม่ถึงนะฮะ ไม่ได้ถึงตรงไหนฮะอ่ะ อยากให้เดินไปตรงไหน นะแน่นอนว่า พร้อมๆกันเนาะ วันนี้เราได้ดูกันแน่นอนว่าทุกๆคนเลยเรียกว่าวันนี้นะครับ Super Sport จัดถึง สิบสอง คนเลยครับ สิบสอง คนและ สิบสอง คนจะมาอยู่บนเวทีอย่างนี้แล้วก็จะได้ไปใกล้ชิดกับแฟนคลับทุกๆคนเลยฮะแน่นอนว่าเราต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆที่วันนี้ซานิก็ใส่ด้วยนะครับจาก บี แอนด์ พี ครับ ครับเลอคอสครับ เลอคอส Sport Fit นะครับ Adidas ครับ Nike แต่ว่าโชว์กำลังจะเริ่มแล้วเชื่อว่า เอ เอฟ หก ทั้ง สิบสอง คนคงต้องการกำลังใจจากเพื่อนๆมากๆอีกสักครั้งหนึ่งฮะขอเสียงทั้งหมดเลยแล้วกันจ้า พร้อมพบกับโชว์ยังฮะ พร้อมยังฮะ พร้อมแล้วเสียงมา